อ่ะไปดูไลน์เครื่องบินนะครับ มาจากบริเวณแมมมอสออก Council Hall นะครับ ซึ่ง V Gaming เหมือนจะลง Confinement KOG ไปลง Council Hall แทนนะครับ
ครับ
ก็เลี่ยงการปะทะกันในช่วงต้นเกม Command Post ที่เป็นพื้นที่ของ EVOS Phoenix ของเราก็ไม่มีใครลง เนี่ยฮะ โยกย้ายกันไป
แต่เส้นทางการเดินด้วยความที่เป็นทะเลทรายมันจะลำบากนิดนึงแล้วเป็นทางด้านดีว่าเปิดก่อนเลยครับ แล้วเหมือนจะเล่นกันทางด้านฝรั่งด้วยครับในจังหวะตรงนี้ฝรั่งนี้ก็ยังไม่มีคะแนนเหมือนกันนะครับ
ครับ
กับรูปแบบการเล่นที่ดูเหมือนว่าจะแตกต่างไปนิดนึงกลายเป็นว่าหายไป2คนแบบนี้ฝรั่ง จะเอาคืนมาได้หรือเปล่าครับได้ไป1เก็บทางด้านดีวามาได้มา2อีลิมแล้วนะครับฝรั่งแต่ตัวเองก็น็อกดาวน์ไป2เหมือนกันแล้วเหมือนจะไม่มีใครวิ่งไปช่วยเพื่อนด้วยต้องเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ให้ได้ก่อนครับเผลอๆมีทีมจบ1ทีมนะ
ใช่ เอาทูแบดนะ
ถ้าเป็นแบบนี้ แล้วฝรั่งตรงนี้ไปเก็บมาได้ส่วนดีว่าแยกไปชุบแล้วครับ
เดี๋ยวดูครับมันยังมีใกล้ๆอยู่อีกหนึ่งคนนะแต่เหรียญเนี่ยมีหรือเปล่าก็อยู่ที่ตู้ก็จริงแต่เหรียญไม่มีอ้าวแต่สแนปออกมาครับ headshot ใส่ทางด้านของทูแบดไปได้ครับสเปซครับอีกหนึ่งคน
เราวิ่งไปแบบนั้นถ้าสเปซโดนยิงก็จ้บเหมือนกัน
โอ เอาไวรัสครับ
ในขณะที่ดีว่าเขามีประกันชีวิตอยู่ครับแล้วเป็นสเปซที่เขามาเก็บตรงนี้ได้แล้วมีตู้อยู่มีกี่เหรียญกดให้หมดนะ
โอ้โหดึงได้3คนอ่ะ2คนนะครับ
ครับ
ไอ้แท็กออราวครับได้มา2น็อกดาวน์เหมือนกันช่วงต้นเกมกับ AXT ตรงนี้ครับ
ไม่ไหวครับเจอไปแท็กออราวหอยสังยังเฉียบเหมือนเดิมนะ กับการเปิด damage เป็นทางด้านของ
คมเลย
main assist ให้เพื่อนด้วยครับ
คือแล้วตอนนี้เนี่ยเขาได้ตัวอย่างน้องจัมก๊อตมาเป็นแนวหน้า attacker ที่ไว้ใจได้อะมันเลยทำให้ตัวด้านหลังเขาสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ยิงจ่าย damage ได้ง่ายขึ้นนะครับ
มีตัวชนให้ได้เล่นนานขึ้นด้วยครับ AXT ครับเจบอยว่ะแล้วทางด้านของโชไมครับ
โชว์ไหมไม่โชว์
ไม่โชว์ไม่โชว์
ไม่โชว์ไม่โชว์ไปแล้วไปดีกว่าไม่โชว์แล้วจัมก๊อตครับลากไปคมๆอีกหนึ่งน็อกดาวน์แล้วเก็บ elim ออกไปเลยครับเฮฟวี่ครับเจอกับ eArena บริเวณหินสันเขาครับชัดอัพ เหมือนจะไปดึงโปเตเต้กลับขึ้นมาครับ
แล้ว2ทีมนี้เจอกันบ่อยเหมือนกันแต่ว่าทางหน้าของมินาวตรงนี้ครับไมนาวไปยิงทางหน้าชัดอัพมาแล้วปาระเบิดแซ่ไปน็อกดาวน์ไป1แล้วครับกลายเป็น eArena ที่น่าจะต้องกลับมา group up กันก่อนครับ มีผู้ใดนะครับเป็นผู้นำทีมตรงนี้
ผู้ใด ผู้ใดวะนี่มาผู้ใดวะมาฮะเจอกับลิมิตครับพรีไฟออกมาก่อนเลยครับ MP40 แต่ว่าเขาหลบทันครับ แล้ววางกองไฟยิงใส่มินาวจะขึ้นมาด้านบนแล้วครับสำหรับ ผู้ใดที่อยู่ด้านล่างกับทอม XT
ครับ
ขึ้นมาตรงนี้สแนปกันแล้ววางกองไฟ ในมือมีระเบิดอยู่เหมือนกันนะครับออปชั่นยังมีเพิ่มเติมแล้วดีว่ายูไนเต็ดก็โดนแซม 1-3 จากอีโวดีวายเก็บไปแล้วลิมิตล่วงลงไปแล้วครับ
eArena จะไม่รอดเอานะครับเนี่ยเผลอๆเหลือแค่โปเตเต้คนเดียวครับแล้วไปที่จุดชุบได้แล้วน่าจะปล่อยอะไรครับในบริเวณตรงนี้
3 คิวจากเฮฟวี่นะอาจารย์
เจอ ทางด้านของผู้ใดทอมเอ็กทีนะบัฟฟาโลแล้วก็โหคนสามนี้เห็นแล้วหิวน้ำเลย
ทำไม
มะนาว
โอ้ยมีนาวสินะ
ครับผมชามะนาวตรงนี้
โอ้โห อุ้ย4 kill ท่านผู้ชม 4 elim นะ
ครับ เอาไปเต็มๆครับแต่ว่าไม่ใช่eArena ทั้งตี้นะเพราะว่ามีโปเตเต้ที่แยกไปชุบมาได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนจะไปอยู่ที่จุดชุบด้วย แต่ก็จะเป็นงานจุดพลุเรียกให้คนมายิงหรือเปล่า
ทีมแฟลตครับอีกทีมหนึ่งที่พยายามหาคะแนนอยู่นะแต่ชุดนี้เนี่ยทีมแฟลตชุดนี้เหมือนจะเป็นชุดใหม่ไหมครับพี่ไบร์ท
เหมือนจะมีแค่บัดดี้คนเดียวที่ไม่ชิน
ใช่
นอกนั้นเบโอยานบินชินเห็นอยู่ นะครับ ในรอบของทัวร์เวิลด์ที่ผ่านมาแล้วทางด้านของแซม13เก็บไปได้1ไปยิงแฟดมาแฟดยังไม่ฟื้นครับ
ครับ
คือรูปแบบการเล่นเขาตั้งใจจริงปะทะดีดีจริงแต่ว่ามันกลายเป็นว่าลุกไม่ค่อยขึ้นจะเน้นรับซะมากกว่าทีมแฟด
นั่นน่ะสิ โอ้แล้ววีเกมมิ่งขยับลงมาเล่นบริเวณซันตารีนาด้วยครับแล้วeArena เพิ่งจะฟื้นกลับขึ้นมาด้วย ไหวไหมฮะจะชนกันแบบนี้
ไม่น่าไหวนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ชัดอัพนี่ยุทโธปกรณ์อะไรยังไม่มีเท่าไหร่เลยวัดแค่ความคมล้วนๆครับ
เนี่ยเกาะเกิดอะไรยังอยู่ที่เกาะหนึ่งหมวกหนึ่งอยู่เลยนะครับไอวอลไม่มียาไม่มีครับ เอาแต่สวนเจ็บเหมือนกันครับวันทัน
โอ้แล้ว เขาคุมพื้นที่ได้ดีกว่าด้วยครับพี่เมฆ
โดนมา โอ้แล้วเขาใช้ skill เพิ่มเลือดตัวเองกลับขึ้นมาแต่ว่าเลือดลดพวบๆแล้วเหลือ90ครับตรงนี้แล้วเป็นแซม13มายิงแฟลตได้อีก1คนแล้ววันทันจะล่วงและล่วงจนได้ครับเป็นชัดอัพที่เก็บไป
เก็บตัวของวานทานตรงนี้ไปได้ครับชัดอัพยังอาศัยจังหวะที่ดีกว่าครับเริ่มมีข้าวมีของจากการรู้ตัวของวานทานนี่แหละครับได้ยามา4ครับ
เกมนี้ดูจะตึงนะครับมีไฟก็จริงครับแต่ว่ามันกลับมาได้เนี่ยอย่างeArena กลับมาครบแล้วทุกคนครับ
ครับ
เรายังไม่เห็นทีมไทยทีมอื่นอย่าง Attack All Round KOG นะครับในซีนตรงนี้แต่เหมือน Attack All Round จะมีคิวละนะช่วงต้นเกมจัมป์กอนนี่กดไป2ไป3คิวแล้วนะครับ
แล้วอีโวนี่คือล่าทีมแฟดไม่เลิกไม่ลาครับชุบกลับมากี่คนก็ยิงกดลงไปแบบนั้นนะฮะ
ยิงอีก มันกดแต้มฟรีนะครับ
ปั๊มคะแนนยาวๆเลยครับตัวอีโว VGM เสียไป1ครับ เป็นหน้าของวานทานที่หายไป ยึดที่สูงไว้ด้วยครับตัวของบาท ยังไม่เห็นทีมอื่นจริงๆนะครับรวมถึงเส้นทางการเดินของ KOG ก็ยังไม่เห็นด้วย
อ่ะกลับมาดึงได้นะครับบินซู
ครับ วงตรงนี้เพิ่งจะแค่วงแรกเท่านั้นแต่หายไปก่อน1ทีมกับจำนวนคนที่เหลือ39คนทะเลทรายก็ยังคงเดือดอยู่วันยังค่ำแล้ววงกำลังจะบีบครับ KOG นี่ขยับขึ้นไปทางด้านบนเลยจากคอนซี่ฮอลไปเฮฟวี่กำลังไหลจากทางด้านล่างครับ
โอ้โห
โอ้โห แล้ววงมันหนีแบบนี้ครับฝั่งของ EVOS KOG EXP นี่เดินทางกันลำบากครับ
เพราะว่าถ้าจะเข้าเนี่ยผมว่าทางที่มันดูปลอดภัยสุดมันคือที่หาดเนี่ยแหละนะครับ เบฟรอนต์ก็ต้องเดาว่า AA เขาจะดักอยู่โซนไหนอะไรยังไงแล้วก็ต้องไปลุ้นอีกว่า EVOS เนี่ย จะเคลื่อนที่แบบไหนด้วยนะครับ
แล้วค่อยๆลอยกลับมาบริเวณใกล้ๆกับจุดที่ตัวเองลงครับ KOG โอ้โหแต่เส้นทางมันมีขวางหนามากซ้ายมี VJM หน้ามี Attack All Round
ต้องรอดูนะครับ เฮวี่เคลื่อนที่แล้วนะครับก็ขยับเข้ามาตรงนี้มันอยู่กลางวงไม่จำเป็นต้องรีบนะ อ๋อไปโดนยิงมาเหมือนกันครับ
จากซ้ายครับชินไปเอายาบินกลับมาได้ครับเป็นเอรีนาที่วิ่งตามมาหรือเปล่าครับเฮฟวี่
แก้แค้นหรือเปล่า
ใช่ด้วยครับเหมือนจะเป็นเอรีนาที่ยิงมาจากมุมไกลๆครับออกจากเรือมาตรงนั้นแล้วกระชากสลิงมาแบบไม่กลัวไม่เกรงอะไรเลยฮะชนะ
โอ้แล้วลิมิตน็อกผู้ใดไปแล้วด้วยครับชัดอัพชิดแล้วเปิดเจ็บด้วยครับครึ่งหลอดแล้วเปิดอีกทีแต่รอบนี้คันๆครับ ต้องม้วนเล่นครับดูครับเขาเปิดกองไฟแล้วก็เรียบร้อยชัดอัพเอาไปให้แล้ว KOG JLX ครับโดนบอยเทครับเก็บอีลิมออกไป
ครับ
นี่ครับเริ่มมีการดักวงกันเกิดขึ้นแล้วอย่างที่เห็นชัดอัพอยู่บน
เฮ้ย
high ground แต่มุมมันกดลงไปยิงไม่ได้ครับบาร์นะน็อกเคียววินไป KOG น่าจะลำบากแล้วครับตรงนี้ออกัสครับ
โหย
ได้มาอีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับสำหรับมินาวแล้วโห AA ไป steal kill มาได้ครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยกำลังขยับเข้าหาดแล้วมาขยับพร้อมกัน3ทีมครับ
ใช่ครับกลายเป็นทางด้านฝั่งเออารีนานี่ชัตอัพเล่นสบายมากเล่นสบายเกินไปครับบัฟฟาโลไปรูดใส่ลิมิตตรงนี้ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าไม่น่าจะพ้นเลยครับเสียลิมิตไปเหลือบัฟฟาโลตรงนี้กับเฮฟวี่แต่เฮฟวี่เหลือ2คนชัตอัพขยับเข้ามาครับเราเล่นฟรีความมั่นใจตรงนี้ที่เดินหน้าต่อไปบัฟฟาโลเหมือนจะไม่มี ice wall เหลือแล้วครับโปเตเต้ก็ค่อย move ต่อไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันบาร่าไปเก็บทั้งนั้น EXP มาแล้วเฮฟวี่จบอันดับ11ไปจากการล้างแค้นของเออารีนาเขาไม่เคยยอมจริงๆครับ
และแก้แค้นสำเร็จด้วยแล้วจาก kill feed ที่ดูตรงนี้เนี่ย KOG น่าจะเหลือแค่คนเดียวแล้ว AA ครับยิง M79 ใส่ V Gaming เหลือ2คนเท่านั้นตรงนี้ระบาลโดนยิงยัดเข้าไปอีกครับเหลือคนเดียวก็บอยเจ
เอ้า หมดนั้นน่ะถ้าอย่างนั้นหมดนะครับเพราะว่าแอตแทก
มี เรียบร้อยครับเคโลโลครับ กด3 kill ครับ
ด้วย M79 ที่เก็บไปตรงนั้นแถวออราวยังคงร้อนแรงครับหลังจากที่คว้าบูย่ามาได้ในเกมที่แล้วกับ8 elim ตรงนี้ฮะ การันตีอันดับ9ไปแล้วด้วย
โอ้ถ้าแบบนี้นี่เก็บคะแนน kill ได้เป็นกอบเป็นกำซึ่ง ในเกมตรงนี้นะวงที่เบฟอนมันดูค่อนข้าง
เอ้า ไม่ใช่เพื่อน
เอ้า SES ครับ
SDS เมื่อกี้โดดมาโลโก้มันสีเดียวกันคล้ายๆกันนึกว่าเพื่อนครับแต่สุดท้ายไม่ใช่
เอา
SDS เป่าตรงนี้ยับเลยโอ้โหแล้ว AXT
ก้มหน้าก้มตาเก็บของครับ
ก้มหน้าก้มตา loot ของครับแล้วผมเห็นโลโก้มันคล้ายจริงๆนะโลโก้2ทีมนี้แล้ว SDS กระโดดขึ้นมากลายว่า AXT เพิ่งชุบกลับมาได้3คนสุดท้ายเหลือคนเดียวครับ
งงเลยครับ
คือไม่รู้ว่าด้วยการชุบด้วยหรือเปล่าพอชุบแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนไปหล่นอะไรยังไงตรงไหนบ้างไงแล้วกว่าจะเดินกลับมาเรียกกลับมาก็นั่นมันไม่ใช่เพื่อนเราครับเดินมาเอาปืนจ่อหัวเราเฉยเลยแล้วกลายเป็น
KOG
SDS จะขยับเข้าวงได้ KOG แทรกตัวได้สำเร็จครับกลายเป็นน่าจะเป็นทีมที่2ที่เข้าวงมาตรงนี้ครับ
ชุบกลับมาได้ชุบกลับมาได้ทีมแฟลตมีประเด็นกับทางด้านของ Attack All Round แน่นอนส่วน e v o ครับยังไล่ล่า KOG ตัวสุดท้ายอยู่นอกวงอยู่เลยพวกเขาน่าจะเล่นลำบากในเฟสต่อไปนะครับถ้ามัวแต่ไปไล่แล้วก็เรียบร้อยก็เก็บไปได้ด้วยครับ
แล้ว KOG เป็นนั่นออสการ์ที่เสียไปนะครับแต่ว่าเป็นคนเดียวที่อยู่วงนอกครับที่เหลือนี่โดดล้มเข้ามาข้างในหมดแล้ว โอ้ SDS จังหวะเมื่อสักครู่นึกว่าเพื่อนจริงแล้วโลโก้คล้ายกันด้วยแต่ขึ้นไปแกกดไม่ยั้งเลยแต่นั้นมันไม่ใช่เพื่อนแล้วครับเกมนี้ไม่มี friendly fire ครับ
เอาแล้วฮะแล้วมีความบันเทิงสูงนี่ฮะเควินครับเพิ่งจะไปเก็บของมาจาก airdrop ครับยิงบาร่าล่วงลงไปครับ จะถอยหรือเปล่าครับ
ข้างหน้านี่เขามากันแทบจะพร้อมแล้วนะครับจีกับตรงเล
คัดระเบิดมาด้วยครับปิด ice wall ก่อนครับสเปซไปยิงคอบราจาก EXP ร่วงลงไปตอนนี้ KOG กับ ACS ครับ3-3นะครับแต่ทรัพยากรเนี่ยแน่นอนแหละ ACS น่าจะเยอะกว่า
ระเบิดโซนไปตรงนั้นก็ยังไม่แม่นเท่าไหร่ครับกลายเป็นว่าได้บ้านพักวงเป็นที่เรียบร้อยครับ KOG
ยังถอยกลับมาก่อนนะครับ ACS ไม่ได้ตีครับเดี๋ยวน่าจะรอชุบไหม ถ้าแบบนี้เนี่ย KOG โอเคนะครับสำหรับวงตรงนี้ที่มีอยู่1คิวของเขาครับ
ครับ แล้วก็ยุทโธปกรณ์ที่มีโอกาสจะหาเพิ่มได้เรื่อยๆด้วยถ้าเกิดได้น็อกแล้วก็ฆ่าใครสักคนหนึ่งมาดูดวลเดือดตรงนี้กันต่อครับตัวของนั้นอีโวที่เมื่อสักครู่ไปล่าออสการ์ทั้งทีมไหลลงมาตรงนี้กลายเป็นเข้าวงช้าไวแท็กออราวไปแล้วแล้วเสียไปหนึ่งจากฝีมือของจัมกอสแซม13ไปยิงหอยสังเก็บหอยสังได้เหมือนกันครับเฉลยไปคนละ 1-1 และแท็กออราวมุมตรงนี้ครับอาบักอ้าวแล้วยิงเข้าไปตรงนั้นมันไม่ใช่ครับ ไม่โดนใครเลยยังเก็บเพิ่มไม่ได้ในวงนี้ยังมีอารีนาอยู่ด้วยแต่มุมตรงนี้สวยงามก็อาบักหลังจากที่ยิงภาพไปในช็อตแรกแล้วเก็บออกมาเพิ่มมาเป็น2 elim ของพวกเขาครับ
โอ้โหแล้วระเบิดเซตมาโฟกี้น็อกทางด้านของไบอันไปอีกครับไบออนก็ขออภัยครับเหลือเคโรโรกับทางด้านของโฟกี้2คนแล้วมีเอรีนาแจมมาด้วยนะครับด้านนอกเนี่ยอีโวตอยู่ข้างนอกวงอีกคนหนึ่งไกลมากๆอ้าวแล้วไปยืนแบบนี้ครับแซม13ให้หัวเคโรโรไปเลยครับ
อุ้ย
นี่เขายิงมาจากด้านนอกอย่างที่บอกครับ
โอ้ ครับ
และไอ้บักครับเหลือ5ล่วงลงไปครับน็อกดาวน์เพโซนโฟกี้เก็บ kill ไปได้ครับ11
1-1
kill 11 elim ครับสำหรับ Attack All Around ตอนนี้แม้ว่าจะจบตรงนี้คะแนนก็ยังเยอะอยู่ครับ
ใช่ครับ แล้วโฟกี้ดวลกับแซม13แซม13ก็ปั๊มยาอยู่เหมือนกันครับคือมันจะเข้าบ้านก็เข้าไม่ได้สุดเพราะมันมีอาบักอยู่จะออกจากบ้านก็ออกไม่ได้สุดเพราะมีอารีนาก็เลยกลายเป็นว่าไปค้างอยู่หน้าประตูตรงนั้นแล้วทีมแฝดมาเลยครับนี่คือทีมที่เอาตัวรอดได้ดีตลอดส่วน SDS น่าจะต้องปะทะกับ KOG ในขณะที่ XP กำลังจะเข้าวงแบบสบายหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะอารีนาเหมือนจะไปโฟกัสทางด้านบนหมดฮะ
คือด้านบนเนี่ยไม่น่ารอดละไม่ว่าจะเป็น Attack All Around หรือ EVOS นะครับเพราะว่าด่านต่อมามันเยอะมากๆแล้วตรงนี้ KOG ยิงฟารังมาครับด้านซ้ายของวงครับขอแบบนี้ระวัง SCS ชิดบ้านนะครับ8ทีม24ชีวิตที่เหลืออยู่แล้วตอนนี้ครับ
แล้วฟารังเก็บมาได้6 elim ด้วยครับในเกมนี้แล้วไหลเข้ามาได้ด้วยตัวของชินครับแฟดจังหวะได้ล็อก scope แล้วแต่ว่าไม่ดีพอกำลัง step ขาเข้าวงเรื่อยๆวงหน้าน่าจะตัดสินนะ
ครับผม
ถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะดีดอยู่ที่ว่ามันจะดีดให้ใครครับ
แล้วตอนนี้ SCS เหมือนจะชิดบ้าน KOG แล้วด้วยนะครับอีวอดีวาจบ8ไป SCS ครับน็อกดาวน์
เอ้า
JLX ไปครับ GD
แล้วเป็นโฟกี้
เควิน headshot ใส่บายเยสไปครับ
เคลียร์เองด้วยนะครับแล้วโฟกี้เข้าวงได้นะตอนนี้ครับ โอ้โหเดือดครับถ้าเป็นแบบนี้แล้ว KOG จบ7เลยครับเจอทางด้าน ADF ประชิดบ้านได้แล้วทีมงานไม่จับภาพไปดูหน่อยเลยใจคอ เพิ่งพูดไปโยกๆว่าอาจจะประชิดได้แล้วประชิดได้แล้วเคลียร์ตรงนั้นได้จริงๆแต่ว่าไม่มีให้เห็นครับ
ไม่แปลกครับเพราะว่าลงมาบ้านเดียวเนี่ยปืนไม่รู้มีหรือเปล่าด้วยนะแต่ KOG นะครับ
กลายเป็น โอ้โห ครับ เป็นฟารังกับแฟดที่อยู่ต่อนะครับณตอนนี้กับ top six ครับแล้วทางด้านโจโจ้ยิงสวนสเปซออกมาสเปซหายไปกลายเป็นทางด้านเลที่ยิงซ้ำอีกหนึ่งแล้วฟารังเหลือแค่หนึ่งในพริบตาหลังจากที่ตอนแรกเหลืออยู่4อ่ะ
ครับผม EXP ครับเหลือ2แล้วตอนนี้โอ้ยอารีนาเดือดสุดๆครับ
โหดร้ายเหลือเกิน
SCS ครับนะตอนนี้13 คิวเข้าไปแล้วครับ
หายไปอีกหนึ่งหรือเปล่าฝรั่งตรงนี้จบอันดับ 5 ไปดีที่สุดแล้วครับกลายเป็น SDS ครับโชว์ฟอร์มเดือดเก็บมาแล้ว13 elim แล้วยังจะนับต่อด้วยครับ
แล้วผมบอกเลยนะครับแบบนี้เนี่ยกลุ่ม C เนี่ยน่าจะเป็น SDS ที่คะแนนดีสุดนะครับ
เผลอๆนี้เข้าไปแทรกกับพวกกลุ่ม A กลุ่ม B ได้เลยนะครับโฟกี้หายไปเป็นที่เรียบร้อยครับเจอท่านลิมิตยิงมายังมี eArena เหลืออยู่และ eArena เหมือนจะเหลือกัน3คนด้วยตรงนี้
โอ้4 4 4ยังเหลือครบครับ
4 เลย แสดงว่ามีทีมหนึ่งที่หายไปนะครับน่าจะเป็นทีมแฟด G-Day ครับ SDS ขยับเข้าไปเรื่อยๆครับบ้านตรงนั้นดูดีเหลือเกิน เขาพยายามจะโถมเข้าไปแล้วปิดยิงตรงนี้แต่ว่า eArena ยังรับได้เหนียวแน่นอยู่ยังมีครบ4คนแต่ชิน ไปเจอทีมแฟดทีเด็ดยิงมาใส่ออกัสต้องดาวลงไปครับยังไงยังอยู่ในบ้านชุบได้แต่ว่ามันเสียจังหวะแบบนี้ SDS จะเข้าไปเล่นเลยครับ SDS เร ชิดบ้านอยู่ตรงนี้ครับโจโจ้ กองตัดไปดูเรื่อยๆแล้วทีมแฟดนี้ก็มีโอกาสจะหยิบชิ้นปลามันเหมือนกันครับจะได้สัมภาษณ์ทีมไทยหรือเปล่ารอบนี้เป็นนาน่าโปเตเต้ที่ยิงตัวชิ้นไปได้ก่อนครับต้องรับศึก2ด้านครับตัวทางด้านเนียริน่าแต่ยิงตรงนี้แล้วเก็บทีมแฟดจบอันดับ3ไปได้คมเหลือเกินครับลิมิต
แล้วชิดบ้านมาแล้วก็ SDS ครับเป็นการเล่น4-4
โอ้โห
ซึ่งเอาจริงๆนะวงบริเวณตรงนี้เนี่ยเราเห็นตั้งแต่รอบคัดเลือกและ eArena เล่นดีมากเลยครับแล้วโอ้โหสแปมระเบิดไปแล้วออปชั่นมาตรงนี้ลิมิตล่วงมาแล้วออกัสเหลือ2คนกับโปเตเต้ทางด้านของบาร่า
เอียรีน่าไหม เอ้า เจ็บ โอ้โห
headshot ไปแล้วเรียบร้อยครับ SDS ครับมาคว้า Booyah ตรงนี้ไปแล้วครับ
เกมแรกที่ไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ทีมไทยนะครับแต่ว่า eArena จบอันดับที่2ถือว่ายังดีอยู่แต่นี่ครับ SDS Booyah ครับ Booyah แรกที่ไม่ใช่ทีมไทยในทัวร์นาเมนต์ Snapdragon Pro Series รอบนี้ครับ โอ้โหแล้วคิว elim เนี่ยเก็บไปอ่ะถ้าเห็นตรงนั้น13 17 elim เกือบ20ครับ
เกือบ20 ครับ
แล้วคว้า Booyah ได้อีก
แน่นอนนะแบบนี้น่ากลัวครับซึ่งถ้ามองกันเนี่ย2เกมที่ผ่านมาทีมไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือ eArena นะครับ Attack All Around ก็ดีเช่นเดียวกันมี1 Booyah